คุณชัยธวัชผู้นำฝ่ายค้านลุกขึ้นอภิปรายอัดรัฐบาลว่างบปี
ค่ะ
67 จับต้องไม่ได้สเปะสปะแผนงานในแต่ละกระทรวงส่วนใหญ่เป็นโครงการเดิมๆที่กระทรวงทำอยู่แล้วทุกปีนะครับ
ค่ะ
นโยบายเงินดิจิทัลที่ทุกตอนแรกบอกว่าจะไม่กู้จะบริหารตามงบปกติแต่วันนี้ไม่มีการตั้งงบใดๆไว้ในปี 67 เลยก็คือ
อืม
นี่
ต้องกู้นะครับงบซอฟต์พาวเวอร์ที่โฆษณาไว้จะใช้เงินงบกว่า 5,000 ล้านสุดท้ายก็ต้องปัดไปเป็นรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลังในปีถัดไปและปัดเป็นงบกลางแทนนะครับรัฐบาลชุดนี้เป็นการรวมการเฉพาะกิจการตั้งครม.เลยออกมาแบบผิด
อ่า
ฝาผิดตัวนะครับแบ่งตามโควต้าพรรคไม่ได้วางคนตามเป้าหมายนะครับวันนี้จากที่บอกว่าคิดใหญ่ทำเป็นก็เป็นแค่คิดสั้นทำยาว
นี่
บางทีก็คิดอย่างทำอย่างอันนี้คุณชัยธวัชก็บอกนะไม่ใช่พชร์อานนท์พูดนะ
อ่า คุณชัยธวัชพูดนะคะ
เราอ่านตามที่เขาบอกมา
ต้องบอกว่าทุกอย่างที่อ่านมานะครับเราอ่านตามสคริปต์นะเราไม่ใช่ออกความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ค่ะ คนเขาก็รู้ว่าเราอ่านเพราะเราก้มหน้าก้มตาอ่านมา
ต้องบอกก่อนนะ ไม่ใช่แต่พี่ไปบอกผมเป็นโฆษกเดี๋ยวคนก็หาว่าผมเข้าข้างท่านนายก
ไม่ใช่ว่าเป็นโฆษกแต่ว่าเป็นการอ่านที่ดูเหมือนโฆษกพรรคมากๆเลยนะ
อันนี้ผมไม่เข้าข้างกันนะเพราะว่าผมจะอ่านถึงคุณจุรินทร์ละ
ค่ะ ค่ะ
คุณจุรินทร์จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็
เขาว่ายังไง
เขาลุกขึ้นอภิปรายนะครับฟาดแรงว่างบเนี่ยกว่า 3.48 ล้านล้านบาทรัฐบาลมีเวลาใช้เงิน 5 เดือนจาก 12 เดือน ส่วนงบลงทุนที่เป็นหัวใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีสัดส่วนที่น้อยสุดท้ายงบประมาณเนี่ยก็จะเป็นเป็ดง่อย
เป็ดน้อยเป็นไง
เป็ดง่อย
เป็ดง่อยคืออะไรเป็ดง่อย
ลองเดินไหมเป็ดง่อย
เป็ดง่อยคืออะไร
เป็ดน้อยก็คือเดินไม่สะเงียบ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 อย่างงี้ป่ะ
อ่า
นะฮะเขาบอกว่าไม่สามารถไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตามที่รัฐบาลคาดหวังไว้ พร้อมทั้งพาดพิงไปถึงกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
ที่จะเอื้อนะครับนักโทษชั้น 14 เตือนระวังเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว
อ่า
นักโทษชั้น 14 คืออะไรพี่พจน์
ก็นายกทักษิณไงที่เขาไปอยู่ชั้น 14โรงพยาบาลตำรวจนิกกี้มึงให้กู
อ้าวโอ้โทษ ผมไม่รู้
โดนด่าคนเดียวเหรอเนี่ย
พี่พจน์ผมไม่